ก็พามา อัปเดตมารีวิวกันหน่อยนะใต้สะพานเนี่ยฮะนะ นี่เขาก็เอา นี่ หินหน้าดินหน้าหินในที่หน้าโรงพยาบาลเนี่ยที่เขา ไถแล้วนะเขาเอามาทิ้งตรงนี้แล้วก็จะทำเป็น อาจจะเป็นทำเป็นถนนก็ได้นะหรือว่าทางข้ามนี่ฮะ โอ้น้ำก็ยังไหลอยู่ นี่ฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับบรรยากาศใต้สะพานวันนี้นะ ก็ ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะ ก็น้ำก็ถือว่า ลดความแรงลงนะ แล้วตรงใต้สะพานเนี่ยเขาก็จะเอาพวก เศษหินเศษยางมะตอยนะเนี่ย เอามากองไว้ตรงนี้ที่เขาไถแล้วเนี่ย เดี๋ยวต่อไปเขาคงจะ ถมนะ เกลี่ยให้ตรงนี้สูงขึ้นเดี๋ยวเราก็คอยมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะ อากาศใต้สะพานน้ำก็ยังถือว่าแรงอยู่นะนี่ อันนี้น้ำมาจากอ่างเก็บน้ำ คลองบางไผ่นะอ่างเก็บน้ำบางไผ่นะ ตรงนี้ก็เรียกว่าคลองบางไผ่ ก็จะ กั้นระหว่าง จังหวัดชลบุรีกับจังหวัดระยองนะ นี่ ฝั่ง ที่เรายืนอยู่นี่ก็เป็นฝั่งของชลบุรีสัตหีบนะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งของระยองคือบ้านฉาง นี่นะ ก็มาดูการเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันนะนี่ มานี่เขาก็จะเอา ตรงนี้ทางกลับรถตรงเนี้ย ใต้สะพานเนี่ย ก็เอาเศษหินเศษดินมากองไว้ เขาคงจะเอามาไถกลบอะไรแถวนี้แหละนะ ทำพื้นที่ให้สูงหน่อย เดี๋ยวเราคอยมาดูกันนะว่าเขาจะทำอะไรนะเนี่ยฮะ ก็ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะ นี่ เราก็เหมือนนักสำรวจแหละพากันมาเดิน ดูเรื่อยๆฮะ มาอัปเดตกันให้ชมกันส่วนตรง ข้างถนนที่ทางกลับรถเนี่ยเขาก็สร้างกำแพงไว้แล้วเนี่ยเห็นไหม กำแพงกันดินสไลด์นะ นี่กำลังสร้าง เนี่ยก็ดูการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะในแต่ละวัน เนี่ยก็สร้างยาวนั่นแหละไปถึงหน้าโรงพยาบาลนั่นแหละนะ น้าเล็กอยู่แถวนี้นะก็จะคอยอัปเดตให้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะ ว่ามันเปลี่ยนแปลงมัน มันก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ